เพื่อนๆมีโอฟีโน่ที่จะใส่คาร์บูแดชนะครับ กรณีที่คาร์บูเดิมมันรวนนะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็มาต่อกับ เจ้าคันนี้ EP ที่2นะครับคาร์บูเดิมมันรวนนะครับ เข็มเร่งมันเสียนะครับชุดลูก ยางปรับไอ คาร์บูสุญญากาศมันไม่ดีนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนใส่ คาร์บูแดชกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็หาคาร์บูแดชมานะครับอันดับแรกที่เราต้อง อุดเลยก็คือนี่ครับพวกสาย auto lube 2รูนี้นะครับ อุดเลยนะครับแล้วก็ปากนะครับ ต้องหาอะไรสวมนะครับ เป็นพวกมีเนียมที่ขาย ตาม Shopee Lazada ก็ได้นะ แต่นี่ผมใช้เป็น ท่อ PVC ขนาด 6 หุนนะครับ มาถูด้วยกระดาษทรายนะครับ ให้มันหยาบๆนะ ให้เข้าในรูคาบูเดิมได้นะคอคาบูเดิมนะ ก็มาดูนะครับที่ผมทำไปตอนนี้ก็คือ นมหนูเราผมยืนพื้นอยู่ที่อากาศ 35 นะครับ น้ำมันเบอร์100นะครับ และก็สิ่งที่ต้องแปลงอีกนั่นก็นอกจากของรูนี่ที่อุดนะครับ ก็เป็นสายคันเร่งกับสายโช้คนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะเอาไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่สำหรับอยากจะเปลี่ยนเองนะครับ ฝากกดติดตามช่องไม่ใช่ช่างก็ทำได้ด้วยนะครับ ส่วนเข็มเร่งก็ไว้ล็อกกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ตัดสายคันเร่งอะไรกันเลยนะครับเพื่อนๆสายโช้คนะครับ ก็นี่ครับชุดสาย โช้คเดิมก็ถอดออกมานะครับ ก็ผมตัดตรงนี้ออกไปประมาณครับสายโช้ค เราถอดของเดิมออกนะครับ แล้วก็เนี่ยตัดบูทประมาณนี้ประมาณ10 มิลนะครับลงไปนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตามด้วยตัวนี้มันจะพอดีเลยนะครับ อันดับแรกสายโช้คเราได้แล้วนะครับ นี่ครับชุดนี้ของคาร์บูแดชเราไม่ใช้นะครับ นี่ใช้แค่นิดเดียวนะครับ ก็มาแปลงไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ก็ได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ สายโช้คได้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดสายคันเร่งนะครับ เพราะว่าคาบูเราก็อุดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาตัดสายคันเร่งกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มาดูสายคันเร่งนะครับ นี่ครับ ผมจะตัดจากตรงนี้เลยนะครับ ผม ก็ตัดหัวนี้ออกด้วยนะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ สายโช้คก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็จะตัดตรงนี้เดี๋ยวมาตัด เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ เวลาตัดเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะ อย่าตัดทีเดียวขาดนะครับ เดี๋ยวสายตาลิงเราจะขาดนะครับ ค่อยๆเจียไปนะ ประมาณนี้เดี๋ยวก็หักออกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ได้แล้วก็ถอดออกเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาวัดระยะ สายคันเร่งสำหรับสายคาร์บูแดชนะครับ ว่า อยู่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีบอกนะครับ ก็พวกชุดระบบน้ำมันก็ใช้แบบเดิมนะครับ มีก๊อกดูดเหมือนเดิมนะครับ ก็ต่อเข้าคอรีด1เส้นนะครับ ก็คาบู1เส้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน คอกรองก็ใส่ได้พอดีนะครับ อาจจะฟิตนิดนึงนะครับ ต้องยัดเข้าไปนะก็ได้อยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ใช้แป๊บอบอุ่นก็พอดีนะครับ เหลือสายกันเร่งนะครับ เดี๋ยว มาวัดตัดกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง โอเคนะครับ เมื่อเราได้ใส่ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็มาวัดระยะสายกันเร่งของเข็ม ลูกชักคาบูเด็ดนะครับ นี่ผมก็กะไว้ประมาณ เราก็โวเนียนะครับ แทงไปอย่างนี้เลย เนี่ยในช่องว่างเนี่ยครับ แทงไปอย่างนี้ แล้วก็กดลงนะครับ แล้วอ่านค่าดูได้เท่าไหร่นะครับ มัน52นะครับ ผมจะ เผื่อไปอีกประมาณเป็น60นะครับ เผื่อเราบัดกรีอะไรด้วยนะครับผม ตอนนี้มาจิ้มดูนะ นะครับ ก็เกือบ60กว่านะครับ60นิดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะบัดกรีตรงนี้นะ น่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองดูว่าลูก เร่งขึ้นสุดไหมนะครับ ส่วนที่เป็นสายเต็งก็แบบปรับที่หัวนี้ได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ปรับ ตึงหย่อนที่หัวเนี้ยจะดีมากครับ แต่ว่านี่ไม่มีนะครับ ก็เอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาบัดกรีกันณจุดนี้กันนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็ ไล่นมหนูนะครับผม นี่นะครับที่จุดบัดกรีผมจะเอาสายไฟพันไว้ด้วยนะครับ ให้มันแน่นขึ้นนะ มันจะบัดกรีง่ายนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ลูกเร่งดูว่า มันขึ้นสุดไหมนะครับผม มันค้างไหมอะไรไหมนะ เดี๋ยวมาลองกันอีกทีนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ก็ใส่ไปแล้วมาลองเร่งดูนะครับ สุดพอดีเลยนะครับ ก็จิ้มโมเนียไปแบบที่ผมบอกนะครับ พอดีเลย สำหรับวิธีการ วัดตัดสายระยะ ลูกชักลูกเร่งนะครับ ก็ลื่นดีเดี๋ยวเรามาลองใส่แล้วก็ติดเครื่องกันดูนะครับ นมหนูอากาศ35น้ำมันเบอร์100นะครับ ว่าอาการจะเป็นแบบไหนนะครับผม กรองอากาศผมก็ใส่ไปครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองติดดูอาการกันก่อนนะครับว่าเร่งได้ไหม ก็อากาศผมเปิดไว้รอบครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจำเบ็ดตรงดูก่อนนะครับ ว่า สตาร์ทติดไหมนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับนมหนูเบอร์ 35 <coughs> นะครับ น้ำมันเบอร์100นะครับ ก็ผมเอาไปลองขี่มาแล้วนะครับ ก็ บิดติดมือดีนะครับ แต่ว่าต้องเพิ่ม นมหนูอากาศสักหน่อยนะ เป็นสัก38นะครับ น้ำมันสัก105ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนนมหนูอีกสักรอบนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคันนี้ก็จบที่นมหนูเบอร์38กับเบอร์105นะครับ เบอร์100นะครับ แล้วก็เจาะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็ขี่ดีเลยนะครับเพื่อนๆแต่ละกันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับให้เพื่อนๆก็ไปเป็นแนวทางไล่ต่อเองนะครับ เพราะนมหนู แต่ละรถแต่ละคันกินไม่เท่ากันนะก็ยืนพื้น35 38 100 110 115ประมาณนี้ครับ ก็ดูหัวเทียนสีหัวเทียนด้วยนะครับ ก็ไล่ยากพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันแค่นี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆสีหัวเทียนยังออกหนาอยู่เลยนะครับ ถ้าได้ ไล่อีกนิดก็เจ็บเลยนะครับ แต่อันนี้ก็บิดสนุกมากเลยนะครับ ขี่เร็วกว่าเดิมนี่มาอัปเดตหัวเทียนนะครับ ตอนที่ขี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบเสร็จก็เดี๋ยวลองขี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคเพื่อนๆหลังจากประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองขี่ดูนะครับ อัตราเร่งแบบไหนนะครับ ขี่มือเดียวนะครับ ขี่เร็วไม่ได้นะครับผม ก็โอเคนะครับอันนี้เป็นรถลูกเดิมเครื่องรวมแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขี่ดีกว่าคาบูเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็สำหรับใส่คาร์บูแดชก็จบกันไปแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ